จะมืดเขียวปีหน่อยนะทุกคนแต่คือ สวัสดีค่ะวันนี้มาเจอกับนางซองผู้สาวฝั่งของนะคะ วันนี้นางจะพามาทำแจ่วผักก้านจองนะทุกคนอันนี้ก็คือผักก้านจองของเราเนาะ
แบบแบบแบบ
ล้างทำความสะอาดแล้วก็นำมาย่างให้สุกนะคะ
แบบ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  ทำเนี่ย
ทุกคนก็จะมีเสียงเด็กหน่อยนะ
เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยวแบบ อ่ะ
ครับ
เดี๋ยวแบบ
อ่ะย่างไปทุกคนย่างไปเรื่อยๆจนกว่าจะสุกเนาะเดี๋ยวนางอัปเดตให้ดู
เอา ทำยังก็คือ อืม
ทุกคนหลังจากที่เราย่างมาสักพักหนึ่งนะคะก็หน้าตาจะประมาณนี้เลยเนาะเราเอาแค่ประมาณนี้ก็พอนะคะ ทีนี้เราก็จะมาย่างพริกย่างหอมแดงกระเทียมต่อนะคะ มาบัดนี้ทุกคน เราก็จะมาทำการตำน้ำพริกกันนะคะทีนี้ ตำพริกเสร็จแล้วนะคะเราก็จะใส่ หอมบัวนะคะหรือว่าหอมแดงเรานั่นเอง กระเทียมนะคะ ก็โขลกให้ละเอียดค่ะ นี่นะคะทุกคน ตำได้หน้าตาประมาณนี้นะคะเราก็จะใส่ผักก้านจองลงไปเลย แล้วก็ทำการตำค่ะเนี่ยตำให้เครื่องเข้ากันนะคะเดี๋ยวเราค่อยมาปรุงรส นี่นะคะทุกคนตำละเอียดได้ประมาณนี้นะคะเราก็จะมาปรุงรสกันเนาะ เครื่องปรุงเราก็ไม่มีอะไรค่ะ ผงชูรสน้ำปลาน้ำปลาร้าแค่นั้นเอง ชูรสน้ำปลาร้านะคะน้ำปลาร้าต้มสุกนะทุกคน น้ำปลา พอ กินกับข้าวเหนียวนะทุกคนจะบอกว่ามันอร่อยมาก ชิมรสเอานะคะ ชอบนัวเท่าไหนก็ปรุงเอาเลย นี่ทุกคน เห็นไหมคะ เสร็จแล้ว นัวมาก อร่อยเลย หอมหอมทุกคน หอมเหมือนป่นเห็ดอะ ถ้าใครเคยกินแบบว่าน้ำพริกเห็ดฟางหรือว่าป่นเห็ดฟางอะ จะหอมมากเลยนะ นางว่ามันอร่อยเลยนะเมนูเนี้ย นี่นี่นางตักให้ดูใกล้ๆ ในสีกล้องอาจจะมืดเขียวปีหน่อยนะทุกคน แต่คือสีจริงที่แบบว่าน่ากินมากดูดิ ข้าวเหนียวร้อนๆมาตุ้ย โอเค เดี๋ยวนางตักใส่ถ้วยแล้วไปย่างหมูกันทุกคน นางทำหมูแดดเดียวด้วย มาทุกคน ระหว่างที่เราตำน้ำพริกเสร็จเนาะ เราก็จะมาย่างหมูแดดเดียวไปกินด้วยนะคะ จะบอกว่ามันเข้ากันมาก พอดีนางทำหมูแดดเดียวว่าจะทำแจ่วบอง ก็เลยแอบจิกมาปิ้งก่อน ปิ้งกินกับแจ่ว แจ่วผักก้านจอง หมูแดดเดียวนางก็ทำเองนะทุกคน มีสูตรอยู่ในช่องค่ะ อร่อยมาก ลองไปทำตามได้นะคะ นี่นะคะทุกคน อันนี้ก็คือแจ่วเรานะคะ แจ่วผักก้านจอง อันนี้ก็จะเป็นหมูแดดเดียวย่างนะคะ ที่นางทำไว้เนาะ เป็นสันคอติดมันนะ ทุกคนต้องขออภัยในความมีเสียงเด็กรบกวนนะคะ ตัวเล็กดื้อมาก แต่ทีนี้นางจะชิมให้ดูเนาะ แบบนี้เลยทุกคนอืม
ดูจะแบบ
มันอร่อยมากค่ะ เนื้อแดดเดียวแบบนุ่มๆนะคะทุกคน ไม่แข็งนะเนี่ย นุ่มๆนะ อืม เข้ากันมาก อร่อยมากเลย ฟินมาก ลองไปทำตามนะทุกคน นางจะบอกว่ามันอร่อยมาก
อะเอ๊ะ
อืม หมู โอเคค่ะทุกคนนางขอตัวไปกินข้าวก่อนนะคะสำหรับคลิปนี้ก็ขอฝากไว้ด้วยนะคะ ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกด subscribe กดติดตามกดแชร์ให้นางด้วยนะคะ เมนูนี้นาง confirm ว่าอร่อยทุกคนไปทำตามได้เลยนะ ไม่มีอะไรยุ่งยากเลยทำตามคลิปนางคือกินได้แน่นอนอร่อยด้วยนะ สำหรับวันนี้นางก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
และ